สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับคลองหาด จักเล่นบ้านยังบ่ ปักมาตามหมุด ที่แอดมินเราส่งมา บ้านเพิ่นอ้อยหลายคักนะ
โอ้
เก็บอ้อย
เป็นตารวยอ้อยแล้ว
ปีนี้อ้อยมีราคานะ
อ้อย ตันละ1,700อ้อยสางเอา อ้อยไฟใหม่ 1,650 อ่ะ
ได้ดิ
ถามเมื่อกี้นะ
เขาบอกนั่นเนาะบอรถเกี่ยวรถเกี่ยวอะไรรถตัดอ้อย
ก็เลยว่าอ้อยผมที่ หลังปีใหม่ให้ก็ตัดขายส่งงวดรถเสริมกันไป อ้อยพันเดี๋ยว ซื้อน้ำลูกพี่ก็ได้
จากให้
ฮะ
จากให้ ของตูไหม
ก็ว่าหลายแล้วมัน อีบ่ได้เหลือวาง10กว่าตัน10 ตันเนี่ย
ให้เดียว
ขอ 2-3 ไร่ อ้อยมันเกิดพอดี บ่ได้หวังหลายไปแล้ว ว่าสิเอาไว้แต่ปลูกน้ำบัดนี้ ในเมื่อรถมันงวดรถมันบีบจังซี่มันก็ เอาไว้แต่ปลูกหลังบ้านผู้ยีลีนะ5 ไร่ 6 ไร่หลังบ้านผู้ลีที่ดีจังเลย
เอ้าน้ำของง่ายก็ได้ตัว
แต่นั่นแหละครับผม ตัดนี่ผมไม่เอาของเจ้า
ไอ้ก็เอางานละ7-8 พันนึงไหม
โอ้เจ้าจะเว้าคือลิงนะ
โอ้ยราคากันเองปีนี้กันอ้อยมีราคาแล้วก็ได้
เขาก็ขายกันงานละ6,000นั่นล่ะ โอ้ยยิ้มว่าไอ้ใหญ่มาสนใจเลย
ใหญ่ก็ขายแล้วตัดขายหมดแล้ว
ไอ้ใหญ่ตัดขายหมดแล้วดิแล้วเกี่ยวพัดแดงเออ
เรียบร้อยแล้ว
ของเจ้าต่อได้นะไอ้ใหญ่ ต่อสองแล้ว
หลังบ้านต่อแรก
ต่อไปนี่เป็นต่อสามแม่นบอกเอาเนี่ย
แอน
เที่ยวจากต่อว่า
ไปเรื่อยๆรถ
สามหรือสี่
ขนาดมันเหลือมึงว่ามันติดคือดีบ่ ติดบ่ดี
จะได้ใช้ผลครับ
ใส่ลงเนาะ
เจ้าเฮ็ดถึงบ่
ใส่อยู่
ด้วยแล้วก็ดีด้วยล่ะ ดีกว่าผมหลายเยอะ
มาได้แล้ว
นี่ก็มาถึง
ดีกว่าผมหลายอยู่ดอก หลังบ้านของเราก็งามอยู่
ที่ไหนก็ไปเป็นของผมวะ
โอ้ ดินเขาก็สิหล่มไถง่ายแท้แต่เด็ด
ให้ขี้ไก่เนาะ
ใส่ขี้ไก่เดี๋ยวดีมันล้วนตุ้ยเด้อ
เขาไปเซาให้ลุงเขาขี้ไก่ด้วยไปใส่
นั่นละ
เขี่ยนั่นเนี่ยเขี่ยอีเขี่ยเนี่ยเขาออกมาจะทำเนาะ
ก็ไปใส่ด้วยบำรุง
เอาใส่เลยล่ะผมรอบเนี่ย
ขี่งัวขี่ไก่ขี่หมูไปซะน่ะ
ขี้ฝุ่นน้องว่าได้
เดี๋ยวมันงามต้นน่ะผลใส่ไป
ไม่ถามเขาเบิ่งว่าเขามัดข้าวเขากู้มันได้หลายมันเลย
เออ
กู้อย่าง
มันเผา ปลูกไอ้สี่ไรเนาะ
อ๋อ กูที่เจ้าเดี๋ยว
ก็พอชอบปลูก บอกกู้แล้วมั้งมันเขาว่าสามเขาว่า3 เดือนกู้แล้วนึง
มันข้าวคนกินหลายอยู่ดิเฮ้ยเพิ่นเอาหรือเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังวะ
เสียบด้วย
ขายนะครับผมมีคนมารับด้วยโอเครับ
นี่แหละ
โลละ25 บาทถึง30 บาท8 บาทแล้วแก โลนึงก็หลายกว่าเนาะ
เสียบอยู่เสียบอยู่ วังน้ำเย็น
คลองหาด
อ่ะอ่ะ โอ้วันใหญ่มีน้ำอุ่นนะแม่เนาะ โอ้มีแต่แท้ก็ต้องต้มน้ำแล้วมันไม่ได้ต้มจากอ้อยมัน
เนี่ยเห็นแล้วเรื่องหลังคาด้วย เนี่ยพระนะ ข้างหลัง้
โอ งามแต่ว่าอยู่ติดเขาเลยวะ ติดภูติดเขาเลย
วัดนี้บอกวัดอะไรนี้
เนี่ยวัดนั่นแหละเห็นยอดนะเห็นแต่
บ่แม่นข้างหน้านี่บ่เนี่ย
วัดที่เราไปเห็นเห็นนู่นเนี่ย
หลังคานะ
เออ
วัดสิริพรอำไพพงษ์
เป็นหยัง
วัดสิริพร
สิริพรมาสร้าง
แมน
เอาคือไปเฮ็ดหลายวัดแท้อยู่อุดรเนี่ยนะ
อันนี้วัดหนึงนะอันนี้ก็แมน
อ๋อเชิญลูกยาง
แสดงว่า
จำปี
โอ้โห6 7แสดงว่าต้องมีหมอลำใหญ่หลายวงอยู่ดิ
วัด
วัดแม่ย่าสอง
แม่ย่าสอน
นี่วัดนี้นะ
โอ้ยงามเด้อ
เขาถึงหลายวัด
เชิญร่วมก็แล้ว
โอ้ยงามอีหลีวะ
ไอ้คิมเสริมดวงไว้คิม เนี่ย
โอ้โหดข้ามไปอีก
ผมว่า ป่วยดูได้เจ้าอ่อนแอ เอ้า
วัด26ฮอดวันที่1นะ
โอ้มื้อนี้มื้อแรกสิวะ
วันนี้วันที่26 มื้อแรก
ก็ได้แล้วมื้อแรกแล้วเนี่ย
งานสาวน้อยวงมหาเฮง
อ๋อมือมาอีก
เนี่ยอีกนะ
ได้ยังอีกเนี่ย
กวนใจ
แมนจักรพันธ์
แมน
ได้ยังอีกเนี่ย
แล้วก็ รถแห่สิริพร
ได้ยังอีกเนี่ย งานอย่างไรเนี่ย
พิธีสะเดาะเคราะห์
โอ้โอ้
ปลูกเสก
จบแล้ว จบแล้ว
พี่ดิติดวัดเลยวะ
โอ้วันที่หนึ่งอีหยังวะ
อ้อมเข้าประตูวัดเพิ่นวะ
วันที่หนึ่งอีหยังวะเนี่ย
วัด
โอ้ย
โอ้หมดแล้วครับโอ้วันใหญ่เลยพุ่น
ขอทางไหนครับ
โอ
อันนี้ตำบ่แม่นดอก
้
ต้องอ้อมไปด้านหลังแน่เลย
โอ้
ด้านหลังทางโรงลานจอดรถอะไรเงี้ย
วัดใหญ่งามหลายว่าโอ้
เนี่ยเลี้ยวไปมองกระบะเขาเลี้ยวไปลงลานจอดรถ
เป็นบุญตาแล้วนะ
เออ
เป็นบุญตาแล้วเนี่ยมันได้มาเห็นบัดนี้
สาม
สั่งโอ้
ปั้นมือได้ไหนไอ้มา รูปพญานาคปั้นมือปั้น ปูนปั้นนะ
อืม
ไม่อย่างคะ
ที่บ่
โอ้มันไกลแล้ว
โอ้มีไก่คน
ใกล้พุแล้วไหม
ใส่พัว เลี้ยงไว้เลยมั้ง
ไอ้ผู้เหนือตีนเขานะ
โอ้เวทีคอนเสิร์ตก็มี
โอ้เวที
เวทีสิริพร
เล่นมือเลยวะเนี่ย
เจ๊รูปติดอยู่ข้างรถเลยเวทีเขา
เพิ่นเขาเหนียวไว้
ก็หน้าแม่นนะ
เขาเนี่ย
นี่
ไปนี่เนี่ยไปนี่แล้วมัน
ส่งไปบ่ได้หรอ
ตรงไปร้านจอดรถ
บ้านนี้เข้าไปนี่มัน เข้าไปเรียนได้
เออไป เออส่งไปพุ่นละ
โอ้ลงทานของจริงเลย
แมน
เนี่ยรถแห่แต่รถแห่สิริพรนะที่ผมเบิ่งอะ
เออนี่
กับรถแห่พงศธร
ไปเลย
กับรถแห่สิริพรสองคัน
เล่น
ไปที่จอดรถ
เวทีอันนี้เวทีสิริพร
เวทีก็เล่นมือใดหนึ่ง
รถแห่ไทยกับอันนั้น สิริพร
ไปเขาก็
ไปนี่หรอเย็ดนะ
โอ้ยรอด
หรือว่าเขาอ้อมรถแห่ไปพุ่น เอ๊ะเขาอ้อมรถแห่ไปพุ่นเนี่ย
เปิดรถจอดท้อง ห้องเลย
เนี่ยไม่รู้ว่าแม่นก็เลี้ยวกลับกัน เนี่ย
โอ้ห่วงไง
ห้องจอด
ผมคิดว่าเราต้องได้เลี้ยวกลับแน่เลย
ต้องจอดรถด้วยดิ
งานร้านจอดรถ
เนี่ย เป็นกันเลี้ยวนะ
รถอะไรนะ
มันมีห้องรถไป
มีห้อยรถเขานะ
เดี๋ยวไม่สนไปเลยไปเลย แม่นแม่น
โอ้ยไปขี่สร้างขี่รถก็ได้
นี่ดิ
เขาผิดร่องบอกว่าวะ
เขาผิดร่อง
เอา
เนี่ย
ได้เบิดต้องนี่ก็ไปได้
เขาเอาเชือกขึงไว้อะ
ไม่ได้กระตุงไปดีเด้อ
อ๋อ
ได้วะ
ได้
ลวดแล้วน่ะมันมีลวดเส้นแดงๆไหมบอกโอ้แม่นไปได้ไปได้ไปได้ขาดแล้ว
บ่แม่น บ้าเลือดใส่เสียงนะครับ
เขาตัดขาดออกแล้วเขามัดไว้ทางเทิง โอ้ยโอ้
โอ้
โอ้จุก
เขาตัวทีบตัวเดียน
โอ้โอ้ เขาเพิ่งตัดอ้อยไปใหม่ๆเลยตัวเนี่ย
แม่น
เอารถเกี่ยวเลยวะ
เขาโคตรตัวเนี่ย
เขา
เขาโคตร
อ๋อ
เขาโคตรเขาโคตร โอ้ยหรือล้ำเขาโคตร
เล่าโคตรหรืออ้อย
เขาพ่วงเออมันน่ะต้นน้อยแค่เขาพ่วง
อ้อยเขาดีแล้วเขาทำอย่างไร
เอา
เอา
นี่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 
นะเขาดีแล้วนะป้องเขาได้ละ
นี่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  ข้างหน้า
บีบแต่จัดแอดมินกันนะ นอน
เออ
เอิ้นพ่อเลย พ่อหาเอิ้นพ่อเลย โอ้หาพ่อละทางของ
เอารถตู้เวทีเพื่อจะคันมาเวทีโดม 12 ล้ออะรถไทยกับรถ สีพอ รถแห่12 ล้อ
อันใหญ่
รถไผ่โคกสะท้อนกับรถ
งานใหญ่
เยี่ยมเลย อ่ะเอาละ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับหมดแล้ว ครับผม เหลือรถ
ลง
นั่นเหลือรถโสมกับรถไอ้นั่น รถโสมกับรถเครื่องปั้น ขอบคุณครับ สวัสดีครับ